ไม่ต้องออกไปนะ ได้ยินเปล่า รู้เรื่องนะ รมควันอยู่นี่นะ ให้มันหายก่อนค่อยออกไป เข้าใจไหม เข้าใจไหม รู้เรื่องเปล่า ฮะ เข้าใจเปล่า นะ ให้มันหายก่อน เด็กดื้ออะต้องโดนทำโทษ รู้เรื่องใช่ไหม เออ อยู่นี่นะ ครับ ครับก่อนเร็ว ครับ นี่ ครับ ได้ยินป่ะ รู้เรื่อง รู้เรื่อง กระดิกหู <laughs> รู้เรื่อง <laughs> กระล็อก กระล็อก ไอ้เด็กดื้อ <laughs> นะ อาบน้ำแล้ว โอ้โห นะ มองหน้ามองตา นะ มันเจ็บไหมลูก ถ้าเจ็บนะอย่าออกไปนะ เจ็บแล้วต้องจำนะ ลวดหนามมันไม่ใช่อีพอใครเด้อ มันบ่แม่นอีพอไปเด้อ ลวดหนามนะ ไปแล้วมันก็โดน เข้าใจไหม อะไรที่มันเจ็บมันก็ต้องจำ เออ ไป